68 รูปธรรมกึ่งพลังงาน ท่านลุทรพาผมเดินขึ้นมายังชั้นดาดฟ้าของอาคารที่พัก และน่าจะเป็นชั้นสูงสุดแล้ว บนนี้ประกอบไปด้วยหมู่อาคารยอดแหลมคล้ายเจดีย์ขนาดเล็ก เป็นจำนวนมาก มีทั้งสูงและต่ำ ทั้งหมดถูกสร้างด้วยโลหะสีทอง รูปทรงกลวย และมีเหลี่ยมมุมเป็นจีบๆ ลักษณะเหมือนผลมะเฟืองทีๆ ยาวตลอดจนถึงยอด หากคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับวัดทางพุทธศาสนา ถ้ามองเผินๆจะคิดว่านี่คือเจดีย์ แต่สำหรับผมที่เป็นชาวพุทธโดยกำเนิด เมื่อผมเห็นใกล้ๆ ก็สามารถบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่เจดีย์ ผมดูว่ามันเหมือนเสาอากาศมากกว่า ที่สำคัญด้านล่างของอาคารทรงกลวยเหล่านี้ มีประตูที่เปิดปิดได้ และภายในก็ดูจะเอาไว้เก็บอะไรสักอย่างด้วย แต่เท่าที่ดูตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนั้น ที่นี่ใช้ทำอะไรครับ ผมถามทันที มันเป็นทั้งที่สำหรับจอดยาน และเป็นที่สำหรับฝึกนักบินหัดใหม่ด้วย เหล่านักบินมือเก่า เขาจะสามารถนำยานขึ้นลงตามแนวดิ่งได้ในทุกๆที่ แต่สำหรับนักบินหัดใหม่ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนั้นจะยังไม่ชำนาญ เขาจะเคลื่อนที่ได้อย่างเป็นธรรมชาติ เฉพาะในแนวระนาบเท่านั้น ดังนั้นเวลาที่เขาจะนำยานขึ้นและลง ต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยเหลือ ซึ่งก็คือยอดแหลมๆ ที่ทำหน้าที่แหวกสนามแม่เหล็กเหล่านี้ กับรูปธรรมผู้ช่วยอีกหนึ่งรูปธรรม เธอคงพอรู้บ้างแล้วใช่ไหม ว่ายานบินของเราทำงานด้วยหลักการอะไร เขาถามย้ำ พอรู้ครับ เคยมีคนเล่าให้ฟังอยู่ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ ผมตอบ อธิบายแบบง่ายๆเลยนะ หลักการเคลื่อนที่ของยาน คือการแหวกหรือถางสนามพลังงานทุกชนิด ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ สนามแม่เหล็ก หรือคลื่นความถี่ชนิดต่างๆ ให้กลายเป็นที่ว่าง โดยการส่งพลังจิตเข้าไปในกลไกที่ทำหน้าที่ ขยายพลังนี้ให้เข้มข้นมากขึ้น พลังทางจิตที่ถูกขยายและส่งออกไปนี้ จะมีอานุภาพในการแหวก หรือถ่างสนามพลังงานให้เป็นเส้นตรงแบบชั่วคราว เมื่อยานเคลื่อนที่อยู่ในความว่าง จึงไร้ซึ่งการเสียดทานใดๆ ซึ่งไม่ต้องอยู่กับปัจจัยด้านระยะทาง ตราบใดที่พื้นที่ว่างนั้นยังคงดำรงอยู่ ยานเหล่านี้จึงเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆ เร็วกว่าความเร็วของเสียงเสียอีก เวลาที่นักบินฝึกหัดจะลงจอด เขาจะต้องมาหยุดนิ่ง อยู่เหนือยอดแหลมประจำยานลำลำนั้น แล้วจึงค่อยๆลงจอด นี่ก็หมายความว่าหนึ่งยอดต่อหนึ่งลำอย่างนั้นหรือครับ ผมถาม ใช่ มันเป็นเหมือนโรงเก็บยานไปในตัว ระหว่างที่ยานจอดอยู่ภายใต้ยอดแหลมพวกนี้ ก็จะปลอดภัยจากสนามแม่เหล็กและคลื่นรังสีต่างๆ ทำให้ยานคงสภาพพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา ท่านรุทรอธิบาย โอ้โห เท่าที่เห็นนี้ ผมว่ามันมีเป็นพันลำเลยนะครับ ครับ แต่ตอนนี้ถูกใช้งานหมดทุกลำครับ เหลือเพียง3ลำ ที่กำลังออกไปบินทดสอบกัน2ลำ และของผมอีก1ลำ ผมอยากเห็นมันจังเลยครับ เดี๋ยวคุณก็ได้เห็น ตอนที่เขาทั้งสองคนกลับมา ลานด้านบนนี้เป็นลานที่กว้างมาก นอกจากพื้นที่ดาดฟ้าของอาคารนี้แล้ว ยังมีพื้นที่เชื่อมต่อไปยังลานบนภูเขาอีก ท่านรุทรพาผมเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงอาคารยอดแหลมอีกอาคารหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อาคารนี้ดูเหมือนกองบัญชาการการบิน หรือหอบังคับการบิน เพราะดูจากสันฐานแล้ว ใหญ่กว่าทุกอาคาร และมีห้องที่อยู่ด้านบน ก่อนที่จะเป็นยอดแหลม นี่คือห้องทำงานของผม เชิญครับ เขาเชิญชวน ขณะที่กำลังเดินเข้าไปในอาคารหลังนั้น ทีแรกผมนึกว่าบนนี้จะเป็นปราสาทราชวังเสียอีกครับ ผมเปิดประเด็นพูดคุย หลังจากนั่งลงที่โต๊ะหินขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง พอเข้ามาข้างในจริงๆ โดยเฉพาะในห้องนี้ มันดูเป็นแค่ห้องธรรมดาธรรมดาเรียบๆแค่นั้นเอง ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะได้ชื่อว่าเป็นรูปธรรมชั้นสูง หรือผู้ปกครอง แต่เราก็มีชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาครับ คำว่าผู้ปกครอง ผมว่าอาจไม่ตรงกับที่ผมเป็นด้วยซ้ำ ถ้าจะให้ตรงตามความหมายที่แท้จริง น่าจะเรียกว่าผู้ดูแลกลไกของจักรวาลให้เรียบร้อยมากกว่า ผมไม่เคยปกครองใคร ไม่เคยมีกฎข้อบังคับใคร และไม่มีใครอยู่ภายใต้การควบคุมของผม หน้าที่ของพวกผมคือจะต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาสำหรับทุกๆกรณีที่เป็นอุบัติเหตุของจักรวาล อันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเนื่อง เป็นลูกโซ่ทั่วทั้งระบบ โดยเฉพาะตำแหน่งที่ตั้งของศูนย์กลางเอกภพนั่น คือที่นี่กับดาวโลกไกอาของคุณ เราจะต้องไม่ให้มีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นเลย ดังนั้นลักษณะทางกายภาพของผมจึงเป็นรูปธรรมกึ่งพลังงาน คือไม่จำเป็นต้องมีการนอนหลับ ไม่ต้องกิน ไม่ต้องขับถ่าย แต่ต้องมีการสืบพันธุ์ เขาทิ้งท้ายด้วยประเด็นสำคัญ ทำไมยังต้องมีการสืบพันธุ์ครับ ผมถามต่อ สิ่งนี้ยังเป็นสิ่งเดียวที่พวกผมต้องทำ เพราะร่างกายมีสภาพกึ่งรูปธรรม การเกิดหรือการปฏิสนธิก็ยังต้องอาศัยการก่อรูปแบบรูปธรรมที่จับต้องได้อยู่ แต่จะมีกิจกรรมที่ว่านี้น้อยมากๆ อาจจะ 4-5 แสนปี หรือล้านปีถึงจะมีการสืบพันธุ์สักครั้งหนึ่ง ฮะ ล้านปี ผมอุทาน และการปฏิสนธินี้ก็ต้องมีการแจ้งล่วงหน้ากันด้วยว่า ใครจะมาเกิด มาเกิดที่ใคร หรือใครจะทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ ถึงแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันก็ตาม แต่ถ้าถูกเลือกเราก็ต้องพร้อมที่จะทำตามนั้น และก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกัน เราก็ต้องมา น่าจะใช้คำว่าเก็บตัว คือเราทั้งสองต้องมารออยู่ ณ สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เป็นเวลานานพอสมควร เพื่อรอประกาศกำหนดเวลาปฏิสนธิ ซึ่งมันจะต้องถูกต้องแม่นยำ แบบคิดกันเป็นวินาทีเลยทีเดียว และเมื่อถึงเวลาดังกล่าว สองคนถึงจะเริ่มปฏิบัติกิจกรรมทางเพศกัน ไม่ใช่คิดว่าจะมีอะไรกันเมื่อไหร่ก็ได้ หรือทำเล่นๆ เพื่อความบันเทิงเหมือนที่พวกคุณทำกันบนโลกนะ เหตุการณ์แบบนี้หากเกิดขึ้นจะมีการแจ้งข่าวนี้ไปทั่วทั้งจักรวาล และสถานที่แห่งการปฏิสนธินั้นก็จะมีรูปธรรมชั้นสูงมาชุมนุมกัน เหมือนมีงานเทศกาลอะไรสักอย่างเลยทีเดียว โอ้โห อย่างนี้กว่าจะมีใครมาเกิด แบบที่ท่านเป็นก็น้อยมากเลยสิครับ ใช่ การเกิดของมนุษย์โลกถึงร่านั้น ปกติก็ถือว่าน้อยอยู่แล้ว แต่แบบที่ผมเป็นนี้ ยิ่งน้อยกว่าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่า และดวงจิตเหล่านั้นมาจากไหนล่ะครับ เป็นผู้อาสามาทำงานโดยตรง จากนอกเอกภพ จากพระผู้สร้างโดยตรง ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของกำหนดการล่วงหน้า ว่าจะมาเกิดที่ใครเวลาใด ในอดีตเคยมีการปฏิสนธิในลักษณะที่คล้ายๆอย่างนี้บนโลกของเธอด้วยนะ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม คือนอกจากจะมีการปฏิสนธิระหว่างรูปธรรมกึ่งพลังงานด้วยกันแล้ว ยังเคยมีการปฏิสนธิระหว่างรูปธรรมกายภาพ คือคนบนดาวโลกไกอาของคุณ กับรูปธรรมกึ่งพลังงานอย่างพวกผมด้วย ซึ่งเคยเกิดมาแล้วทั้งหมด 4 ครั้ง ในประวัติศาสตร์โลกของคุณ บุคคลเหล่านั้นจะได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ พวกเขาจะเกิดมาพร้อมกับภารกิจ และเรื่องเล่ามากมาย การมาเกิดของเขาคนนั้น มักจะเป็นการทำนายไว้ล่วงหน้า มาเป็นพันๆปี และลักษณะการเกิดของเขาก็จะพิเศษกว่าคนทั่วๆไป คือจะมาเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจรรย์ที่ไม่เคยมีสามีมาก่อนเท่านั้น และกระบวนการปฏิสนธิก็จะมีลักษณะเป็นกึ่งกายภาพ กึ่งพลังงาน คือพูดง่ายๆ ฝ่ายหญิงจะรู้สึกเหมือนกับว่าเธอแค่ฝันไปเท่านั้น ซึ่งมักจะฝันว่าได้มีอะไรกับทูตสวรรค์ที่มีรัศมีสว่างเรืองรองอะไรประมาณนั้น โดยบุคคลที่จะมาปฏิสนธิแบบนี้ได้ มักจะถูกกำหนดภารกิจและบทบาทไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะต้องมาทำอะไร ซึ่งภารกิจเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกของคุณทั้งสิ้น คนสุดท้ายที่มาเกิดด้วยวิธีแบบนี้ คุณรู้จักเขาดี ใช่พระเยซูไหมครับ ผมรู้สึกว่าพระองค์ก็มีลักษณะการเกิดแบบนี้เหมือนกัน ใช่แล้ว ผมกำลังจะถามอะไรต่อ เอาละ เราพอแค่นี้ก่อน ผมคิดว่าได้เวลาตอบคำถามที่ผมค้างคุณไว้แล้วนะครับ เขาตัดบทหลังจากสนทนามาได้สักพัก คำถามอะไรนะครับ ผมลืมไปแล้ว ก็คำถามที่ว่าประตูทางเชื่อมระหว่างโลกของเรานั้น ใครสร้าง สร้างมาเมื่อไร และสร้างมาเพื่ออะไรไงครับ อ๋อ ใช่ครับ ผมตื่นเต้นจนลืมไปหมดเลย